เจ้า หลงคำแต่คำพูดผู้คน พาจิตใจหม่นหมองไว้วัน มีเหตุใดบอกพี่อธิบายทันใด เหตุไฉนหลบหายดีจาก คิดเองพาให้ปวดใจ อันอารมณ์ มากมายจนไร้เหตุผล พาให้มืดมนจิตใจ ทำฉันใดบอกเจ้าไม่ได้ ลบไปพักใจให้มันเยือกเย็นก่อนไหมเธอใจ ที่กล่าวหาจิตใจ ว่าพี่ไม่เคยที่จะรักเจ้าจริง พี่ เฝ้าทนแต่อารมณ์เธอ เกลี้ยวกล่อมทุกครั้งที่ได้เจอ พูดอย่างไรอธิบายไม่ฟัง จะทำฉันใดใจยัง รักเธอจึงยอมอดทน อันอารมณ์หึงหวงจนไร้เหตุผล ก็ไม่พ้นที่จะเลิกลา ความอดทนพี่มีวันหมด สวรรค์ร่วมก่อที่เรารวมสร้างมาด้วยกัน ก็ต้องมาพลัง ก็ด้วยสองมือของเจ้าเอง พี่เฝ้าทนแต่อารมณ์เธอ เกลี้ยวกล่อมทุกครั้งที่ได้เจอ พูดอย่างไรอธิบายไม่ฟัง จะทำฉันใดใจยัง รักเธอพี่ยอมอดทน อันอารมณ์หึงหวงจนไร้เหตุผล ก็ไม่พ้นที่จะเลิกรา ความอดทนพี่มีวันหมด สวรรค์ร่วมสร้างที่เรารวมก่อมาด้วยกัน ก็ต้องมาพังพลัน ก็ด้วยสองมือของเจ้าเอง